เอาละครับทุกคนสวัสดีพี่น้องชาว CoinMaster ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ FC ทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผมโอ้โหโดนปล้นไปทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหน้องสุกัสนะครับผม FC หน้าใหม่ก็คือปล้นพี่ไป90 ล้านนะทุกคน โอ้โหปล้นเยอะมาก ดูแต่ละคนนี่ครับโอ้โหปล้นเกิน นะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็พี่จะมาทำภารกิจ สร้างบ้านให้ได้ถึง140นะครับผม เพื่อจะเปิดการ์ดที่น้องๆ FC ส่งมาให้นะวันนี้มีภารกิจหมูนะครับผมเนี่ยนะฮะ เขาว่ากันว่าภารกิจหมูเนี่ยคือแบบดีมากๆเลยนะทุกคนนะ คือเราต้องเล่นนะทุกคนถ้าภารกิจหมูมานะครับผม ช่วยเหลือคนในทีมไปครับ น้องเมจวันขอเข้าทีมโอเคยอมรับไปครับตอนนี้มี25คนแล้วครับผมสมาชิกในทีม นะครับผมช่วยกันส่งนะครับผมใครอยากได้การ์ดก็ส่งมาใครอยากได้ spin ก็ส่งมานะครับผมพี่ก็อยากได้การ์ดเหมือนกันนะครับ <laughs> การ์ดใบนี้รู้สึกจะหายากนะทุกคนนะ จานสีอะไรจิตรกรเนี่ย พี่ส่งไปหลายหลายกลุ่มนะมันก็ไม่มีนะทุกคนนะ ใครเอ่ยอิริส มานกิจ โอเคปะ วันนี้มาทำภารกิจกันครับผม เดี๋ยวไปสุ่ม spin นะครับผมวันนี้ ก็จะดูก่อนนะครับว่า spin เนี่ย เราดวงดีหรือเปล่านะครับจากการวัด spin Free ครั้งนี้นะ ดวงดีหรือเปล่าก็ได้500ล้านก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะวันนี้ ถึงเวลาต้องเสี่ยงแล้วครับทุกคน วันนี้ดวงดีนะฮะแล้วก็มีอะไรเนี่ย 50% เปิดการ์ดเหรอ เดี๋ยวไปดูกันนะครับมีเขาเรียกว่าอะไรรับการ์ดเพิ่มจากหีบอ๋อมาเปิดหีบ เดี๋ยวมาเปิดหีบกันเล่นๆนะครับสัก 2-3 หีบแล้วก็เดี๋ยวไปปั่น spin เพื่อสร้างบ้านกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูพี่เสือกันเลย เราต้องอัปเกรดพี่เสือเยอะนะเพราะว่าช่วงนี้พี่หมูนี่เกลือมากๆเลยนะครับ หมูนี่เกลือมากๆนะฮะเราต้อง เอาพี่เสือมาเล่นแล้วนะครับทุกคน แต่ก่อนอื่น ก็อยากได้พ็อกซี่แหละครับ คือพี่อยากได้พ็อกซี่ตายแรกเพราะว่าอะไร เอาน้องพ็อกซี่อ่ะมาปล้นนะครับช่วงแรกๆมันจะปล้นง่ายนะ มันจะมาแค่แรกๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้คูณเท่าไหร่ คูณได้100เองนะทุกคนนะวันนี้ก็มาทำหมูแล้วก็อาจจะมาเปิดการ์ดเล่นๆนะทุกคนนะ เพื่อพี่จะ เขาเรียกอะไร ไปเปิดการ์ดให้น้องๆ FC เนี่ยนะด่านที่140 140เนี่ย คือตอนนี้พี่139แล้วโอเค เดี๋ยวไปปั่น spin กันครับผม let's go one two พร้อมยัง let's go ไปครับผมคูณ100วู้ฮู้ เอ้ยเหรียญมาทุกคนน่าจะ work อยู่นะไปต่อครับผมคูณ100เฮ้ยหมูมีแววหมูมีแววหมูมีแววเห็นไหม เด้งกันไปยาวๆครับผม โอ้โห แตกทีเดียวคุ้มเลยนะหมูนี่มันไม่เกลือนะทุกคนนะถ้าหมูมาตัวหนึ่งมันก็ยังโอเคนะ ยังหลอดยังเพิ่มนะทุกคนนะอ่ะไม้ต่อไปครับผมไปดูไม้ต่อไปเลย let's go ค้อนมาคอหมูอย่างเดียวหมูอะไรก็ได้สักหัวนึงอ่ะ เด้งมาได้มา 400M นะทุกคน พี่ต้องเก็บเงินให้ได้ประมาณ 16,000 ถึง 17,000 ล้านนะทุกคนนะ เพื่อจะเอาไปสร้างบ้านเพื่อเปิดบ้านที่140พี่ต้องเร่งสร้างบ้านแล้วทุกคนอ้าวหมูมาอีกแล้วทุกคน ได้มาอีก300 Spin จ้าคุ้มเลยคุ้มเลย เนี่ยนะภารกิจหมูคุ้มนะทุกคนนะ มันไม่ถึงได้หมูตัวเดียวมันก็ยังเด้งนะทุกคนนะ Let's go คูณร้อยยาวๆไปเลยนะทุกคนนะ ถ้ายังไม่เกลือนะทุกคนนะอ่ะ น่ะหมูมา3ตัวโอ้โหปล้นน้องชัมมานิส โอ้โห ขอคูณแบบว่าเยอะๆเลยนะทุกคน พี่ต้องได้ 4,000 ล้านนะทุกคนนะได้ทุกหลุมได้ทุกหลุมตรงกลางแล้วกัน อย่าว่าว น้องฟ็อกซี่ขุดมาโอ้โหใช้งานได้ ปล้นมา40 ล้านนะทุกคน
<laughs> Yeah, boy.
ขอปล้นคืนนะ F4 ได้น้องฟ็อกซี่ขุดมาอีก31ล้านนะทุกคน เป็น72ล้านคูณ100เข้าไปเป็น 7,200 ล้านโอ้โหมีตังสร้างบ้านแล้วทุกคน อุ้ยมีตังสร้างบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีเท่าไหร่ 14,000 นะทุกคนนะ โอ้มีตังสร้างบ้านแล้วโอ้โหเด้งกันไปรัวๆนะทุกคนนะโอ้ได้มาอีก 1B นะทุกคน โอ้โห มาเป็น 1,500 ล้านละ หาอีกโอ้โหขึ้นมาอยู่ที่2เลยทุกคน โอ้โห เปิดกล่องไปจ้า 30M โอ้โห โอ้ยเด้งกันยาวๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวพี่จะกรอบไปเลยนะครับผม let's go ว้าวเรียบร้อยครับขึ้นมาอยู่อันดับที่2นะครับผมหูอันดับ1อยู่ที่พันขวดนะฮะเราต้องตามทันหรือเปล่าไม่ทันแน่นอนนะครับทุกคน โอเค let's go ไปต่อครับผมมี 15,000 ล้านแล้วทุกคนนะ หาเงินต่ออีกประมาณสัก500ล้านถึง 1,000 ล้านนะทุกคนนะ โอ้โอ้โอ้โลมา ขออีก 1,000 ล้านเอ้ยโอ้โหนึกว่าหมูมาอีกรอบทุกคนตกใจ หมูมา2ตัวนะทุกคนนะ นี่นะภารกิจหลอดหมูนะฮะ หลอดหมูนี่คือมาดีมากๆนะทุกคนนะคูณร้อยอย่างเดียวเลยนะทุกคนยาวๆเลยนะ คูณร้อยยาวๆไปเลยจ้า คูณร้อยอย่างเดียว Spin มีเยอะครับ เอ้ยเหมือนจะเกลือนะค้อนมาค้อนมาดิครับ รักใครก็ไม่รู้บ้านบอทนะ ทุบไปจ้า ได้มาอีก150 ล้าน มาขึ้นมาอยู่อันดับ3ของทัวร์นาเมนต์ คูณ100ต่อไปครับผม หมูมาอีกแล้ว เด้งไหม875 spin ขอหมูอย่างเดียวนะตอนนี้ ขอหมูแต่ค้อนมาโอ้โหค้อนมา ถี่มากๆนะทุกคนนะ บ้านใครก็ไม่รู้ตีอีกแล้วนะฮะ ไอ้นี่มันตีบ้านกูจังวะ โอเค อยู่ที่3เหมือนเดิม ไปครับคูณร้อยคูณร้อยเฮ้อหมูมา2ตัวด้วยโอ้โหว้าวมากว้าวมาก โอ้โหได้มา875 spin นะทุกคนนะโอ้โห คุ้มเลยคุ้มเลย ภารกิจหมูคุ้มนะทุกคนนะ ไปครับผม คูณร้อยยาวๆนะครับผม วันนี้แบบพี่ขอมาคูณร้อยยาวๆนะทุกคนนะมันค้อนมาอีกทุกคน ค้อนมาอีกแล้วทุกคน วันนี้ภารกิจของเราก็คือคูณร้อยยาวๆนะทุกคนนะ เป็นคอนเทนต์ของเรา อู้ขึ้นมาอยู่อันดับ1เลยทุกคนดูดิ พี่แซงขึ้นมาอยู่อันดับ1เลยไหม โอ้โหแซงที่1ได้แล้วอ่ะ ที่1ก็ตามอยู่นะทุกคนนะไปต่อครับผม ไอ้16,000 ล้านแล้วทุกคน เดี๋ยว spin อีกรอบหนึ่งนะถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่จะไปสร้างบ้านละ โร่มาจ้า spin จนกว่าจะได้รางวัล 1.2B นะทุกคนนะ2B อ่ะเราค่อยไปสร้างบ้านกันทุกคน โอ้โหโร่มาแล้วทุกคน วันนี้ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะของเข้าดีจริงๆ spin ขอหมูขอหมูหน่อยขอหมูหน่อย ไม่อยากได้หมูอะครับไม่อยากได้หมูก็มาดิครับ 2B มาแล้ว โอ้18,000 18,000 ล้านนะครับผมทุกคนไปสร้างบ้านกันดีกว่านะครับผม นี่บ้านหลังที่โอ้สร้างทีละ500ล้านทีละ200ล้าน ทีละ500ล้าน600ล้านนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่จะกอไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนสร้างบ้านเสร็จนะครับ let's go โหดาวสุดท้ายนี่เป็นพันล้านนะทุกคนนะโอ้โหตัวสุดท้ายนี่ บ้านหลังละพันล้านวู้ฮู้ จบแล้วหลังที่140นะครับผม โอเควันนี้ได้เปิดการ์ด FC ยาวๆแน่นอนนะฮะ ไปแล้วครับหลังที่140จ้าแล้วก็เปิดการ์ดกันเลย การ์ดเซต ที่น้องๆส่งมายาวนานนะฮะพี่ดองการ์ดไว้ไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็อยากจะถึงบ้าน140แบบนี้เร็วๆนะฮะจะได้เปิดการ์ดที่น้องๆส่งมานะครับผมน่าจะเป็นการ์ดที่หายากมากๆนะฮะ โอ้โหได้ของดีด้วย ไปทุกคน ไปเปิดการ์ดกันครับผม โอ้โห หมูอะไรเนี่ยคูณ8 2,300 บาทโอ้โหแพงเกินนะครับ ไม่เอาครับไม่เติมครับ เหลือตังค์อยู่พันกว่าล้านให้น้องๆปล้นกันเองนะครับ <laughs> โอเคไปเปิดของขวัญกันครับที่น้องๆ FC ส่งมา เอ้ากดผิด เข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปเปิดการ์ดกันครับ กดส่งเหรียญรับเหรียญก่อนจ้ะ ไปดูครับทีละคนเลยนะไล่ตั้งแต่บนลงล่างนะครับผม การ์ดบ้านที่140จะเป็นการ์ดที่ใหม่แน่นอนนะฮะพี่เชื่อว่าแล้วก็เป็นการ์ดที่สามารถปลดเซตพี่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูครับนี่145นะครับผมน้องธนาพัฒน์ส่งมาน้องมุครินส่งใบที่140มาให้พี่ บึ๊บ บัวผุดนะจ๊ะ ใบที่140มาแล้ว น้องสุวรรณใบที่141อ๋ออีกด่านหนึ่ง น้องสุวรรณอีกใบหนึ่งฮะ140ครับผม โอ้โห หัวหน้าเผ่าสูงสุดว้าว เซตเต็มหรือเปล่ายังนะฮะน้องสุภาพรนะครับผม ใบที่100บ้านที่140โอ้ส่งตัดหน้ากันเองครับขอโทษทีนะพอดีน้องสุวรรณเขาส่งมาก่อนนะนะครับอ้าวใบนะฮะน้องสุภาพร บัวผุดอีกแล้วครับผมโอ้โห ส่งตัดหน้ากันอีกแล้วนะทุกคนนะน้องสุภาพรนี่ส่งการ์ดเยอะมากๆนะทุกคนนะดูดิ เห็นไหม ใครยังไม่มีการ์ดนี้มั่ง พี่จะเอาการ์ดนี้เก็บไปให้ FC นะฮะน้องสุภาพรนี้แบบว่าสุดจริงๆนะส่งการ์ดเยอะมากๆเลยทุกคนดูดิ ดูดิบ้านที่155บ้านที่141บ้านที่145นี่พี่ต้องไป145ให้ทันแล้วไปครับการ์ดใบต่อไป วู้ฮู้การ์ดใหม่ทุกคนอาซาอีเบอรี่ อู้ very good มากๆขอบคุณมากครับผม อู้ส่งการ์ดมาเยอะมากๆอ่ะน้องสุภาพรแบบว่าเอาใจพี่ไปเลย เปิดซิเปิดซิโอ้ไม่ได้นะครับดูดิแต่ละการ์ดนี่ใหม่หมดเลยนะน่าจะเป็นการ์ดที่ใหม่หมดเลยนะครับ เพราะเป็นบ้านที่พี่ไม่เคยไปถึงเลย เดี๋ยวดูบ้าน160พี่ต้องรีบเปิดบ้านแล้วทุกคนเพื่อจะเปิดการ์ด การ์ดเยอะมากๆดูดิ ทุกคน145 100เนี่ยพี่ต้องไปถึง ให้ถึง145ได้160น้องเบญจวรรณนะครับส่งมาอีกแล้ว โอ้โหบัวผุดอีกแล้วนะฮะมีแล้วนะครับทุกคน ไปต่อครับผมน้องเบญจวรรณเมื่อกี้อยู่ไหนเนาะ น้องเบญจวรรณนะครับ ก็เป็น FC หน้าใหม่นะครับ กับคนนี้นะครับ FC หน้าใหม่เหมือนกันครับโวละการ
Nice.
FC หน้าใหม่ของเราหรือเปล่านะ โอ้ มีแล้วนะครับผม แอนดรอมิดานะครับ เป็น FC หน้าใหม่นะครับ น้องวรการนะ วรกร วรกันซอมแดนมีแล้วนะเป็นซอมแดนเซตที่แล้วที่พี่ปลดเซตไปนะครับผม ขอบคุณมากครับผม น้องวรการนะฮะส่งการ์ดมาให้พี่ FC หน้าใหม่ส่งการ์ดมาให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนี่ซอมมิวสิกนี่ก็มีแล้วนะครับ
Surprise, motherfucker.
ก็มีน้องๆส่งมาก่อนหน้านี้แล้วไปดูใบต่อไปวรการ วรกร ซอม ดีเจซอมนะครับดีเจซอมก็มีแล้วนะฮะมีน้องๆส่งมาให้ก่อนหน้านี้แล้ว โอ้นี่ครับน้องคนใหม่ครับผม นารุวัฒน์ครับ ส่งการ์ดแบบ ใบแบบว่าด่านไกลมากๆนะ อู้เจ้าหญิง แอ็กแซกมีแล้วนะครับผม มีใครจะขอการ์ดมั้งครับ การ์ดพี่เยอะมากๆตอนนี้ น้องคนใหม่แล้วเนี่ยน้อง อุ้ยการ์ดใบใหม่ทุกคน เสือดาวผู้น่ารักโอ้โห ขอบคุณมากครับผมน้องคนเมื่อกี้เลยนะน้องวรการเหรอชื่ออะไรพี่จำพี่อ่านชื่อไม่ออกมีน้องๆแบบ FC หน้าใหม่ส่งมาแบบเยอะมากๆนะครับผม ดูดิทุกคน น้องสุภาพรอีกแล้วนะฮะ ปึ๊บ ซอมมิวสิก มีแล้วนะครับ ไปต่อครับผมการ์ดเยอะมากๆทุกคน พี่ต้องไล่เปิดทีละคน น้องสุภาพรอีกแล้ว ปึ๊บ เฟสพึงมีแล้วนะครับมีแต่การ์ดหายากทั้งนั้นเลยนะครับทุกคน มีแต่การ์ดหายากจริงๆนะทุกคนนั้น ไปต่อครับ น้องวรกร วรกัน ปึ๊บ โอ้ ปาเอสย่ามีแล้วนะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อวรกร บ้านที่160นะครับผมน้องนี่น้องคนใหม่นะครับผมอะไรเนี่ยนิรุตเหรอ นิรุตเหรอครับนิรุตนิรุตหูนิรุตส่งบ้าน ใบที่190พี่ต้องเร่งแล้วล่ะพี่ต้องเร่งสร้างบ้านแล้วทุกคนบอมมี โอ้มีแล้วนะครับผมกระบองเพชรคลั่ง น้องคนใหม่นะครับผมเนี่ยชื่อบอมอะไรสักอย่างบอมมี ส่งการมา ก็ขอบคุณมากครับผม ซัสตอย่ามีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมน้องบอมมีนะเป็น FC หน้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมน้องนิรุต น้องคนใหม่นี่เขาคนใหม่นะครับน้องสุพัฒละสุภละ สุภละสุพัฒละหุ่นไลกามีแล้วนะครับขอบคุณมากเลย เปิดน้องสุภละให้หมดไปนะครับ โอ้โห เอ็กคาลิเบอร์ดาบแสนสวย มีแล้วนะครับขอบคุณมาก ส่งแบบการ์ดหายากทั้งนั้นเลยนะทุกคน ปึ๊บ เมื่อกี้มีคนส่งตัดหน้าด้วยนะทุกคน ไม่เป็นไรครับ แต่ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ส่งการ์ดมาให้พี่ โอ้โหแซนผู้พอใจ ไปต่อครับผม ส่งการ์ดอีกแล้ว ใบนี้ไม่ silver back มีแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะทุกคน
Are you sure about that?
ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านหมู190นะทุกคน โอ้โหเกินนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ส่งการ์ดมาให้พี่นะครับผม พี่จะไม่ลืมเลย ทุกคน โอเคครับผม ปั่น100ไปอีกครั้งหนึ่งครับ ไป let's go เกลือนะทุกคน ขออีกครั้ง พอละ เกลือทุกคน เกลือแล้วนะทุกคนนะพี่ต้องเปลี่ยนตัวคูณละ ไปที่40ครับผม40อู้ Spin ได้มา400ทุกคน ไปครับผม40มา40มาทุกคน เปิดหัวมาก็โอเคเลยไม้แรกนะทุกคนนะ โอ้โห เปิดไม้แรกมาโอเคเลยอ่ะ ได้ Spin 3แล้ว โอ้โห หมูมา ไปครับผม หมูมาอีกแล้วนะทุกคนนะ40มันต้องมานะทุกคน พี่เชื่อว่า40มันต้องมา คูณเยอะไม่ได้เลยนะ หมด Spin เปล่าๆนะทุกคน เราต้องคูณแบบหาตัวคูณดีๆเนี่ย หมูมาอีกแล้วทุกคน มันจะมาบ่อยมากๆนะ ถ้าเราคูณน้อยๆนะ คูณแบบไม่เยอะมาก ค้อนมาอีกแล้วทุกคน บ้านใครไม่รู้นะครับ ไม่ใช่บ้านเพื่อน ไม่ใช่บ้าน FC นะ ตีไปครับ ปึ๊บ มาตกไปอยู่ที่6คูณ40ไป โอ้โห เกลือหรือเปล่าเนี่ย หมูไม่มาเลยอ่ะ ขอหมูหน่อย แต่หมดหลอดหมูเนี่ย พี่สังเกตนะ หมูมันจะมาน้อยมากทุกคน มันจะเหมือนจะว่าไม่ให้ออกหมู3ตัว มันจะออกหมูแค่2ตัวหรือ1ตัวแค่นั้นเอง อุ้ยเริ่มเกลือแล้วทุกคน เปลี่ยนไป80 80ยิ่งเกลือนะทุกคน เฮ้ยค้อน เกือบมา100เหมือนเดิม มาแล้วครับหมู หรือว่าจะคูณ100ดี พอกลับมา100มันมาจริงๆนะทุกคนนั่นเดี๋ยวดู กลับมาคูณ100นี่มันมานะ ดูดิของมา3ชิ้น หมูมาทุกตานะทุกคนนะไม่ของมาก็หมูมา โอ้โห เอาวะ Spin 1.4K คูณ100ยาวๆไปเลย เห็นไหม ของมันเข้าดีจริงๆนะ คูณ100นะทุกคนนะ ถ้าคูณ100มันมา มันก็มาจริงๆอ่ะ ปึ๊บ ขอหมูนะ หมูไม่มาพอแล้วนะ อีกตาหนึ่งถ้าหมูไม่มาพอแล้ว หมูมา ปึ๊บ ใกล้แล้วทุกคน คูณ100ไปเหมือนเดิม ค้อน หมูมานะ หมูโอ้คอย ถ้าหมูไม่มาตาหน้าพี่จะเปลี่ยน spin นะครับผมเปลี่ยนตัวคูณแล้วนะหมูมานะ โอ้พอ กลับไปคูณ น้อยๆฮะคูณ20นะครับผม คูณ20ดูว่ามันเข้าหรือเปล่านะถ้ามันเข้าเราก็ เล่นนะไม่เข้านะครับผม กดปั่นไปสัก 2-3 ตานะทุกคนนะเนี่ย40มานะทุกคนนะเนี่ย40มาหมู3ตัวทุกคน วู้ฮู้ ไม่เข้าเราก็เปลี่ยนนะครับไม่เข้าเราก็เปลี่ยนเอ้ยน้องนี่น้อง FC คนใหม่นะครับผมบุมมีเนี่ยบุญมีบุญมี พี่อ่านบุมมี พี่ไปอ่านผิด น้อง บุญมีนะครับผมก็ ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามาเป็น FC คนใหม่แล้วก็ส่งการ์ดให้พี่ด้วยอู้น้องฟ็อกซี่ขุดไปจ้า วู้ฮู้ ไป let's go ได้มาเท่าไหร่ 3,000 ล้านนะทุกคนโอ้โหปล้นมาครับ วู้ฮู้ Spin เต็มอีกแล้วทุกคน โอ้ 1.4K ด้วย very good very good ขึ้นมาอยู่ที่3คูณ40ไปจ้า โอเคน่าจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าภารกิจของเราก็เรียบร้อยแล้วก็ การเปิดการ์ดในบ้าน140ก็เรียบร้อยนะทุกคนนะ หมูมาอีกแล้วทุกคนนะเห็นไหม ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมกับคลิปนี้นะฮะเพราะว่ามันจะนานเกินไป ก็พี่จะมาบอกคลิปหนึ่งนะฮะนั่นคือหลอดหมูที่เราเห็นเนี่ยไหม ตอนนี้พี่มี105หมูคือถ้าหลอดมันยาวเกินไปเราอย่าไปเล่นนะฮะเพราะว่ามีสิทธิ์ที่หลอดจะไม่เต็มแล้วเราก็เสีย spin Free แน่นอนนะฮะ เพราะน้องๆนีโอหรือน้องอะไรเขาก็ไปประมาณหมู 10,000 ตัวอย่างเงี้ยไปเล่นฮะ หลอดเหลือหมูอยู่แค่หมูได้หมูมาอ้าวค้อนมาทุกคน ได้หมูมา 9,000 ตัวนะทุกคนอุ้ยบ้านน้องมุกรินนะจ๊ะ มีโล่หรือเปล่าอ่ะจ๊ะพี่ขอ ลองตีโล่ได้ไหม มีโล่โอ้ยมีโล่นะทุกคนนะ ตีเล่นๆนะฮะหยอกหยอกหยอกนะครับผมน้องมุกรินนะ ก็ <laughs> ตีน้องมุกรินเล่นนะครับให้โล่มันแตกเล่นนะจ๊ะ ก็เนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าหลอดมันเยอะเกินไปอย่าง400ตัวอย่างเงี้ยได้ 2.2B ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะเล่นได้นะครับ เนี่ยมันก็พอเล่นได้แต่ว่าแบบหมู10,000ตัว 5,000 ตัวขึ้นอย่างเงี้ย พี่ว่าไม่ไหวแน่นอนครับยังไง Spin เราไม่พอแน่นอน คือมันล่อให้เราเล่นนะทุกคนนะ อ๋อหมูมาโอ้โหว้าว ว้าวหลอดเกือบเต็มนะขอ 2.2B อ่ะมาว่ะ 2.2B มาว่ะทุกคน มา เนี่ยเห็นไหมหลอด ตอนนี้หลอดต่อไปจะเป็น 2,200 หมูนะทุกคนนะ ก็พอเล่นได้อยู่นะทุกคน 2,200 หมู นะ พอเล่นได้พอเล่นได้ทุกคน นะค้อนมาอีกแล้วโอ้โหนะค้อนมาบ่อยมากๆนะทุกคน ถ้าแบบเรามีพี่เสือนะจะดีมากๆนะจะคูณ พี่เสือนี่ตบมาแล้วก็ปล้นมาได้เยอะนะถ้าเลเวลสูงๆนะทุกคน ไปต่อครับผมคูณ40ยาวๆไปเลย ต้นเกมมาคูณ100ยาวๆนี้แบบหมด Spin ไปเยอะนะฮะหมูมาแล้วทุกคน มาเก็บทีละ80ตัวครับผม ค้อนมาอีกแล้วทุกคนเห็นไหมไม่ต้องคูณเยอะนะทุกคน คูณน้อยๆแต่แบบได้แบบเรื่อยๆถี่ๆไปทุกคน เอาให้เต็มหลอด 2,200 หมูก็จะจบภารกิจแล้วนะทุกคน ไปครับผมพี่จะเร่งแล้วนะฮะ หมูมาแล้วเห็นไหมจะให้น้องดูเลยนะครับผมจะให้น้องดูเลยนะผมว่าหมูมันมาแทบทุกไม้นะครับผมหมู หมู3ตัวอยู่ข้างล่างนะน่าจะมาหรือเปล่า ค้อน หมูเห็นไหมหมูมา2ตัวนะทุกคนนะ ถ้าหมูมันจะมามันจะแบบมาอยู่มันจะมาอยู่ล็อกล่างๆนะทุกคนนะมันจะโผล่หน้ามาให้เราเห็นเห็นไหม มาอีกแล้วทุกคนเห็นไหม กดจะพี่ก็กดยาวๆไปเลยนะแบบไม่ต้องหยุดเลยนะทุกคนนะปึ๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหม มันต้องมาเลยทุกคนเนี่ยหมูโผล่มา3ตัวข้างล่างเห็นไหม อึอึอึ อึบฮึบฮึบ อึบฮึบฮึบ อึบเกลือป่าวะเนี่ยทำไมมา ขอหมูอย่างเดียวนะ Spin เหลือ 3,000 กว่า หมูโผล่มาอีกแล้วฮะนั่นไงหมูโผล่มาก็จะมา2เด้งนะฮะ ถ้าหมูโผล่มาในหน้าจออยู่บนหรือล่างเนี่ยมาแน่นอนนะเห็นไหม 2,200 นี่คือโอเคนะน่าเล่นอยู่นะทุกคนนะ ไม่ยากนะไม่ยากเกินไปนะทุกคนนะ โล่มา40ไป หมู มาไหม อยากได้ค้อนนะครับอยากได้ค้อนทั้งได้ทั้งค้อนทั้งหมูนะครับ อยากได้ค้อนนะครับ อยากได้ค้อนทั้งหมูนะทุกคนนะ อยากได้คอยอะครับอยากได้โล่นะ เดี๋ยวบอกอยากได้โล่อยากได้โล่ครับ อยากได้โล่จ้า อยากได้โล่ครับ อยากได้โล่ครับโอ้โหเกลือจึง อยากได้หมูครับอยากได้ค้อนนะครับ โอ้โหเกลือนะทุกคนนะหมูไม่มาเลยเอ้ยหมูมา3ตัวข้างล่างทุกคน หมูมา3ตัวข้างล่างอย่างนี้ยังไง หมูโผล่หน้ามาให้เห็นแล้ว3เด้ง2เด้ง ก็ยังดีก็ยังดี ปะ Spin จะหมดแล้วทุกคน พี่จะเล่นแค่นี้นะหลอดไม่เกินเนี่ย 2,000 หรือ 3,000 หมูนะทุกคน ถ้าเกินนี้ไปคงยากมากๆนะทุกคนนะ มาคูณ40เล่นเป็นหมื่นหมูหมื่นตัวนี้ก็ไม่ไหวนะทุกคนนะพี่จะเล่นแค่นี้แหละ เหมือนมันล่อให้เราเล่นไง ไปครับทุกคนอ่ะมาทีละตัวก็ยังดีนะทุกคนนะ ยังคุ้มอยู่ยังคุ้มอยู่ เนี่ยมาทีละตัวนะครับ ขาดอีกประมาณ 1,000 หมูนะครับผม 1,000 ตัว มาทีละตัว2ตัวนะครับ มาทีละ80ทีละ80 ไปเลยโอ้โหค้อนมาอีกแล้วทุกคน บอกเลยนะบ้านเพื่อนหรือเปล่านะทุกคนพี่ไม่ตีนะบ้านน้อง FC นะครับ บอกเลยถ้าพี่แบบใครก่อสงครามกับพี่นะบอกเลยว่าพี่แบบตีบ้านยับยับอ่ะ บอกเลยพี่ตีบ้านยับยับ ตีบ้านคนมันไม่ยากหรอกครับคนกดคูณ1แล้วก็กดยาวๆไปเดี๋ยวมันก็ได้ตีบ้านคนแล้วเราจะไม่ทำนะครับเพราะว่า เราเป็นทีมเดียวกันนะทุกคนโอ้โหได้ 1B 1,000 ล้านมาอีกแล้วโอ้โหแป๊บเดียวมี 8,000 ล้านแล้วทุกคน หมู3หมู3หมู2ก็ยังดี ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ขาดอีกประมาณ700ตัวนะทุกคนหมู มา ค้อนค้อนค้อนบอกค้อนอะหมูมา3เด้งเลยทุกคนโอ้โห สุดจัดสุดจัด คนบ้านน้องเบญจวรรณนะฮะบ้านน้อง FC ที่น่ารักของเรานะฮะ โอ้โหโดนทุกดอกโดนทุกดอกนะจ๊ะโอ้ไม่มีเหรียญอ่ะฟ็อกซี่ขุดมาจ้า อุ้ยไปมีแป๊บเดียวนี่มีหมื่นล้านนะทุกคนนะดูดิ คนใหม่เท่าไหร่เนี่ย อีกมาประมาณ50 ล้านนะทุกคน50คูณ40เป็นเท่าไหร่ 2,000 ล้านนะทุกคนนะโอ้โห อยากโดนปล้นจังน้องเบญจวรรณบอกได้ครับเดี๋ยวพี่จัดให้เลย อุ้ยหมูยังไม่เต็มอีกนะ ไปหมูเต็มแล้วเราก็จะจบภารกิจของเราคลิปนี้นะฮะ จะยาวหน่อยนะที่ทุกคนคลิปนี้นะครับ เฮ้ยหมูมา3เด้งเมื่อกี้มา ไปครับผม ยาวๆไปหมูมาทุกไม้นะทุกคนนะ หมูมาทุกไม้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอุ้ยอุ้ยโดนปล้นทุกคนโดนปล้นโอ้โห32 ล้าน โดนเพื่อนเพื่อนปล้นไป มา หมูอีก200ตัวขอหมู3ตัวอู้ มาบ่อยจริงๆนะทุกคน ปล้นบ้านน้อง FC อีกแล้วนะวรการนะครับผมวรการโดนพี่ปล้นไปอีกแล้วนะวรการ FC หน้าใหม่นะฮะข้างล่าง อู้ไม่มีเหรียญทุกคน เซ็งนึกว่าข้างล่างจะมี มันอยู่ตรงกลางนั่นเองอ่ะฟ็อกซี่กดมาอีก7 ล้าน ปล้นมาทั้งหมดเท่าไหร่17 ล้านนะทุกคนคูณ40ก็เป็น693 ล้านนะทุกคนนะดูนะว่าหมูจะเต็มหรือเปล่านะทุกคน เต็มหน่อยเต็มหน่อยขอจบ 2.3K มาครับผม โอเคเลยน่าจะจบคลิปแล้วนะครับทุกคน ว้าวได้มาหมื่นล้านแล้วทุกคน บ้านหลังต่อไปก็จะใกล้จะได้สร้างแล้วทุกคน พี่ขอจบที่หลอดหมูหลอดเล็กๆนี่แล้วกันนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ปุ๊บได้มา 3.5B นะทุกคนนะโอ้โห พี่ใกล้จะสร้างบ้านได้อีกแล้วทุกคน เมื่อกี้เพิ่งสร้างบ้านหลักๆไป เนี่ยอู้ค้อนมาอีกแล้วทุกคน มันมาจริงนะทุกคนนะคูณ40นะทุกคน โอ้โหค้อนมาแบบรัวๆเลยทุกคนนะ โอ้บ้านน้อง FC ขึ้นมาอยู่อันดับ2นะฮะ ไปกันยาวๆนะหรือว่าจะสร้างบ้านอีกรอบนึงฮะ เราหาอีกประมาณ 17,000 ล้านนะทุกคนนะ พี่ว่าพอดีกว่าวะเพราะว่า มันน่าจะยากแล้วทุกคน พอก่อนพอก่อนพอก่อน เพราะว่าพี่ไม่เล่นแล้ว หลอดที่มี 3,500 ตัวนี้พี่ว่ายากอยู่นะทุกคน ค่อนข้างจะยากอยู่แล้วก็ไม่จบคลิปแน่นอนคลิปจะยาวแน่นอนโอเคแล้วไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม FC ทุกคนเข้ามาทักทายใน ทีมเรานะครับผมพิมพ์คุยกันก็ได้นะครับผม สวัสดี อาจช่วงนี้อาจจะเรียนนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นทุกคน FC นะครับ พิมพ์คุยกันได้นะครับโอเคสมาชิกมี25คนแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมและคลิปนี้ก็ยาวไปแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมใครที่ยังกดกระดิ่งไม่ได้หรือกดกระดิ่งมันเด้งกลับนะครับผมกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่แล้วกดกระดิ่งใหม่อีกครั้งนะครับเพื่อจะ ให้กระดิ่งมันกดติดตามเวลาที่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนเลยนะครับผมใครจะได้มาคอมเมนต์คนแรกนะครับผมใครมีอะไรก็มาคอมเมนต์กันนะครับแล้วเจอกันครับผม Shadow SD1 ยูฮูไปครับผม let's go คูณ100ก่อนไป เอ้ย เกลือนะครับผมไปครับผมแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ